สามสิบเจ็ด
จริงเหรอ
ออมสุชาร์
รู้จักเหรอ
รู้จัก famous for a long time.
จริงเหรอ for long time
เอา I'm I'm Thai, I know.
ยี่สิบห้า ยัง
I think she is already thirty now.
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
จริงเหรอ
แอลลี่
อ้าวน้องอายุน้อยอยู่เลยทำไมรู้สึกเหมือนน้องอายุแบบสิบแปดสิบเก้าอยู่เลยที่คิดอะ
This one looks like Jennie. ยี่สิบเก้า
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
twenty-first.
จ๊ะจ๋า
อ่า
I know it's confused me อ่ะ It's very confused อ่ะ
จ๊ะจ๋า same school with me.
สี่สิบสาม
thirty-eight.
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
อ๋อสี่สิบเอ็ด
ณดา
อ่านาดาจำได้ไหม
จำได้ครับ Very young
She look like fourteen.
ใช่ It's like the kid นะสิบเจ็ด
สี่
สิบสี่อ่า
สิบสี่ อ่าใช่
พีค
อ่าพีค
ดี
เน็ตไอดอลสมัยเราเด็กๆพีคน่าจะประมาณสามสิบห้า
สามสิบเอ็ด
สิบหก
อ๋อ
สามสิบหก
close แล้ว close แล้ว